คิด
โอเค
ถึงห้อยกอดอยู่
เดี๋ยว เสียงมันได้ปะวะอ่ะได้ได้ประมาณนี้
ฮอดหน้าหนาวแล้วเด้อ
ครับ
โอเคเตรียมละพร้อมละลุย
ปีนี้เจอ
อ้าวไม่ตอบผมเลยโอเค
เอา
ส้ม
เอาโหย
พร้อม
แป๊บนึงครับผมแป๊บนึง
วันนี้มาเก็บอะไรเนี่ยเก็บอันนั้นใช่ไหมไม่ลงแรงอ่ะ
เน็ตฟุกไม่โอเค
อ๋อนั่นเนี่ยหลุดไปแล้วเนี่ยใช่ไหมได้สิบเหรียญ
ใช่น่าจะหลุดแหละ
ได้อีกสิบเหรียญ
วิได้หนึ่งเพจของใคร
ได้สิบ
น่าจะหลุดแหละถ้าไม่หลุดอ้าวมาแล้วนี่
อืม
ติดไม้เล่นละมั้ง
เล่นไม่ได้
ฮะ
เฮ้ย
ของฉัน
ได้ห้าสิบเหรียญ
สิบ เพจไอ้สิบ
นู่นนะ
เนี่ยนะโอ้ยตั้งมั่งแป๊
ไม่ทัน
บ
เก็บด้วยเก็บด้วยขอเพชร
วิหนึ่งเพจของตัวเอง
โอ้ได้หนึ่งเพชรเอาว่ะหนึ่งเพชรว่ะไม่ทันแน่ตัวเนี้ยเฮ้ยสองเพชรทันอยู่อู้ไม่ทัน
ยี่สิบฟุกอ่ะมาอยู่ตรงนี้วันดีตั้งไม่ได้ผิดตำแหน่งผิดตำแหน่ง
เอาลงลงที่เป็นว่าเขา
อ้าววนมาที่เดิมเหรอ
ต้องไปหัวตี้นั่นน่ะวนมาที่เดิม
ป่ะนั้นไปนี่แล้วกัน
บิมาไม่มีใครเอานกมาอีกแล้วครับผม
ซากิ ซากิมีคนลงอ่ะนะไปบีมาถึงหรือเปล่าไม่รู้เอาลงตรงนี้
เนี่ยเนี่ยบิมาอะไรเราก็ซากิกับบิมาก็ที่เดียวกัน
อะไร
โอ้โห
แล้วก็ลงตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปคาตูเออจะบอกว่าคาตู
ไม่มีใครเอานกมาไงมันเลยช้าจะไปแย่งเขาลงก็คงจะไปปีกหัก
เดี๋ยวรอเพนกวินเวลเจ็ดก่อนจะเล่นนกละเวลเพนกวินเวลเจ็ดกลับไปเล่นนกแล้วทีนี้จ่าก็จะประจำนกละทีเนี้ยไปเครื่องร่อนส้ม
แล้วถ้ามันไม่เอานกก่อนอ่ะเพนกวินจ๋าก็ไม่ค่อยได้ใช้ผลิตอยู่แล้วปะวะ
อืม
เออ
ไม่ถึงอ่ะพี่เรา
ฮะ
มานี่แล้วสุสานแล้วยิงเครื่องมาแล้วตรงยิงเครื่องตรงบ้านบ้านแอลอ่ะยิงตามมา รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราก็อยู่อยู่แค่คนเดียว
เอ้าทำไมมันไม่มีปืนให้ผมวะอันนี้ มาละพร้อมบวก
โอ้โห รอด้วยได้เปล่าพร้อมบวกอ่ะ
หาปืนกัน ฟึบฟึบฟึบฟาร์มไว อ้าวเกาะสามทิ้งทำไมวะเนี่ย
ไม่เอาก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวไปเก็บเอง
มาดิ เดี๋ยวหาให้ใหม่
อืมไปก่อน ไปก่อนเลย เฮ้ยโฟก
คนเดียวระวังเด้อ นั่นไง ติงแล้วอ่ะ ใครติง
ไอ้เหี้ย
ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ อ้าว ติงแล้วไปเลยเหรอ
มันมีสองตัว
ตรงนี้ก็มีตี้หนึ่งนะ
ตรง
เยสลงลงตานี้ผิดพลาดไปหมดเลย
ตรงส้มเหรอ ตรงส้มเหรอ
มา
มันของไม่ครบอ่ะ
มีตัวป่ะตรงส้มอ่ะ
มี
สีส้มหลังมันมีสองตัวนะ
กำลังวิ่ง
อ่ะ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว หลบหนีได้ป่ะ
จะพยายาม
ท่าเรือใช่ไหม
อู่เรือ
อู่เรือมาบ้านแอลได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไม่ไหนหรอวะเมื่อกี้มันมีตี้หนึ่งนะตรงนี้
รอรอรอมันขึ้นเครื่องดีก่อนดิไปยิง
มันขึ้นเปล่า
ยิงมันตามผลมันต้องขึ้นอยู่แล้วแหละ
อยากไปบูนะ แต่ของยังไม่พร้อมเท่าไหร่
เออ มันหาไม่เจอแล้วไม่
มามา
เฮียเสือมองเห็น
ต้องห่วงนะ
วิ่งมา วิ่งมา ส้มวิ่งมา วิ่งมา ครบอยู่ วิ่งมาจ๋า มันมีเป็นศพแล้ว วิ่งมา วิ่งมา มา วิ่งมา
ไอ้อันนั้นน่ะศพศพปลาบ้าส้มเองแหละ
ไปเก็บปะล่ะ ไปเก็บปะล่ะ
บ้าบอ
เนี่ยจอง
อุ้ย
เฮ้ย มีคนยิงไปแล้ว มีคนยิงไปแล้ว ข้างหน้าส้ม ข้างหน้าส้ม
ยิง
ข้างหน้า ข้างหน้า มีคนอยู่ข้างหน้า มันยิงตัวมา
อะไรครับ
ยิงหรือดีเอาดีๆดิ
ดีดตัวมันดีด มันดีดตัว มันยิงตัว มันดีดตัว อะไรก็ช่างอ่ะ เธอมันลอยตัวมา
ตัว
<laughs> อยู่ข้างหน้าเลย ลงเห็นแบบจะๆเลยเมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงดิ ปวดหัวแล้วเพื่อน
โอ้ย
ว่าผมแตกเลย
มันไม่มีเป็นของแต่งมันไม่มีของแต่งอ่ะมันก็เลยไม่ติดพิษ
เฮ้ย โหเต็มเลยคนอ่ะ เต็มเลย ส้ม ตั้งหลักก่อน เยอะเกิน
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ไม่ดีดมา
มันดีดมาอีกแล้ว
มันดีมาจากนู่นมาดิ
ล้มไปแล้วหนึ่ง
อ่ะมันบิดมาจากบนเรือ
เออพลาดว่ะโอ้ถ้ามีซองถ้ามีปืนชาร์จนะแต่ยิงแต่ซองพก
ข้างบ้านไม้อ่ะจ่ายิงล้มแล้วหนึ่งดูตรงอันนี้ตรงโรงพยาบาลอ่ะจะมีตัววิ่งมา
ละลายแล้วกัน
ลงรถลงรถดาวดาวอยู่ลงรถ
ใช่ดาวอยู่ลงลงรถเออลงรถนี่หว่ายังไง
ไม่
มาแล้วเสื้อขาว เสื้อขาว
ไม่มีปืน
ก็หนุนช่วยกัน
มันจะไปช่วยเพื่อนมัน
ชาร์จ
จะเล็กจะเล็กเราช่วยกันดูที่ของคนอะ
จะไปช่วยเพื่อนมัน
ได้เปรียบนะถ้าจอด
เพื่อนมันตายแล้วส้ม cover cover จ่าอ้อมหลัง เจาะมันไว้ cover มันไว้ ยศมอดมอดมอด
เต้นเต้นเต้นพี่เต้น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 หน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย
เต้นเหรอเต้นเต้น
เต้น
เต้น
เออเต้น
เย้
เออ
พี่ก็โก้นะ
<laughs> มาส้มมาตามมามาเก็บเกาะสาม เก็บของ
ยิงแล้วเต้น
เฮ้ยใครยิงปืนระเบิดส้มเหรอ
อืม
มามามา
มันมีตัว
มีตัวตรงไหน
เอาเลยเอาเลยยิงได้ ยิงสักยิงดาวแบบ ได้กว่า
ตัวตรงไหน
อืมมันไม่ติดพิษนะถ้าติดพิษมันดาวแล้วแหละ
ตรงไหนตรงไหนตัวตัวตรง
เอาเอายังพูด
ต้องไอ้วอดำ
ไอ้วอดำอ๋อ
เออ ถึงบ้านอ่ะ อ้าว
โดน
ไม่อยากโดนตัวเอง
ใจเย็นใจเย็นส้ม
เดิน
อะไรอะไรครับ
พี่วิ่งตรง
ไปไม่ได้วะทางตรงจัด
เอ็มเจ็ดเก้าเลยครับ
ไม่มีอะครับ เอ็ม เจ็ดเก้าอะครับกระสุนก็หมดแล้วครับ
วิ่งอ้อมขวาไปดิพี่ส้ม เดี๋ยวพี่จะอ้อมนะแนะนำนี่เห็นนะไม่ได้กดดันนะ
ไม่อยู่นอกวงนะ
อืมไม่ได้กดดัน
พี่พี่ต้องไปดักอยู่หลังต้นไม้อุ้ยไม่ได้บอกนะแค่แนะนำ
อยากไปตาล่าครับอยากไปเอาตาล่าครับ
ไปยิง ไปยิงมันเลยพี่ไม่ต้องกลัว
มาอย่างนี้แล้ว
พี่โจพี่
อืม
พี่โจเก็บสามดูพี่หนึ่งสามอะเอาไม่ลงอะไรแบบเนี้ย
อะไรนะมาอัพเกาะก่อนแล้วกันงั้นนะ
อัพก็
ส้มเจอคนเหรอ รอก่อนรอก่อน
โดนไปสิบเก้าดาเมจ
ในบ้านในบ้าน
ยิงไปประมาณ
ไม่มีปืนชาร์จอะเซ็งอยู่ตรงนี้แหละ
เอ่อระเบิด ไม่ขึ้นบน จ่ามีปืนชาร์จอยู่ cover ให้ส้มล้นจ่าซ้ำ นู่นไปนู่นแล้ว
มัน
ไม่บอกว่า
แต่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 ช่วยกันดิ ถ้าไม่วิ่งมาแต่
ไม่มี ไม่มีกระสุน
โจรหมดตอนนี้โจร
อืมหมดเกลี้ยง
มามา ตาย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 
อืม
เยสพี่จ่ารัดอ่ะ
<laughs>
เยสตัวตึงสองตัวทำไมตายก่อนวะ ฮัลโหลเบอร์สอง
โอ้โห
แล้วส่งเข้าวงเรา
สแปซกับซองโคงอะเมื่อกี้อะผมสู้มันไม่ได้
ตะกี้ก็มีแต่ซอง เอ็มโฟกับซองพกกับสองตัวลุมอ่ะไอเสื้อขาวตัวตะกี้อะ
อ๋อ
หาลูกซอง โหอยากจะบอกว่า สโคกสองไปใส่ข้างบนมีเขาว่ามันเออเออข้างบนเขามีคนข้างบนมีเขาอะ
มันมีเขาเขาอะไรวะ
ข้างบน
ข้างบนมีเขาครับ
รัวลิ้นรัวไปหน่อย
ต้นบน
โอ้แล้วขี่ตุ๊กตุ๊กไม่รอคนด้วยนะไปคนเดียวโดดโดดเลยนะ ไปเลยไปเลยเข้าวงเข้าวงเข้าวง ไปมาขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งมาถึงนี่แล้ว ระวังข้างบน ไป
ข้างบนมีสองครับฮัลโหล
ข้างบนมีเขา
ข้างบนมีเขาเมื่อกี้ได้ยินว่าข้างบนมีตึกด้วยแหละ
ลิ้นรัวไปหน่อยโทษที ใครชักปืน ส้มชักปืนเหรอ
วิ่งข้างๆกันนะ
ข้างบนมีตึกข้างบนมีตึก
ขอ
พี่พี่จ๋าเป็นพี่ใจเย็นก็ได้พี่จ๋าไม่ต้องตื่นเต้นพี่หมดธรรมดา
<laughs> ไม่คือฝึกเล่นอยู่ฝึกแบบฝึกให้มันแบบ
ไม่ต้องตื่น
อะเดี๋ยวให้มันกระตือรือร้น แบบไม่เครียดดีไง
ไม่ไม่ต้อง มันต้องใจเย็นไงเวลาเจอคนต้องใจเย็นไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ยแบบเขาเข้ามาช้าต้องใจเย็นนะ
อ๋อ ใจเย็นใช่ไหม
เราเราเราต้องใจเย็นนะ
โอเค ซ่อมหา เอ็ม พี สี่สิบ ให้หน่อย
แต่แต่ว่าถ้าตอนโดนลุมเนี่ยตื่นเต้นดีนะแบบอะไรแบบสิ่งที่ลุมผมอะไรแบบเนี้ย
เป่าสองในบ้านเป่าสอง อืมถ้าโดนโดนลุมมาตื่นเต้นเล่นไม่ถูก อ่ะเราต้องเข้าวงส้ม
ไม่บางคนจะลุกนะ
นี่ปืนนี้อีกแล้ว <laughs> ยิงตัวเองตาย
ส้มตามมา
เออวิ่งอยู่
เราจะไปไปพีคไปพีค
ดูเป็น ดูเป็นที่ นาน
ข้างบนมีเขามีตึกเมื่อกี้อะ
อืม
ข้างบนมีเขา ก็ข้างบนมีเขา
ข้างบนมีตึก ข้างบนมีตึก
นี่นี่อ่าแม็กสามได้ยัง เก็บไปให้ละ
อืม มีแต่ของหนึ่งหนึ่งทั้งนั้นเลยนี่ไงได้แล้วแม็กสาม
เก็บไปให้ละ โอเค นั้นได้ทิ้ง เอ็ม พี ไฟว์อยากได้ของแต่ง
เก็บได้วะ โอ้ไม่ต้อง นี่ไง เอ็ม พี สี่ศูนย์
ไหน
เนี่ย
นี่ฟูสี่ศูนย์ดีกว่า โอเค ท้ายปืนไม่มี หึ อะไร
มาดู จ้าจำ
อะไรเหรอ วงเหลืองไม่มีคน
เนี่ยเราพูดเลยของมันได้วะนี่มันไม่ใช่สาม มันไม่ใช่สามต้มลวก
ระหว่างนี้เดี๋ยวขอจัดจัดแจนอุปกรณ์
จำเอาไว้ จำเอาไว้
โอเค อ่ะ ไป
จ้าไอเออเอออะไรวะคือใน ฟาร์มามันท้ายเกมมันยิงคนไม่ค่อยเข้านะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวหา
ไม่รู้ดิพวกพี่
เดี๋ยวหาปืนเปลี่ยน
ไม่เกาะเกาะมันหนา
เดี๋ยวหาปืน
ไม่รู้นะแต่พี่ชอบมากเลยอ่ะมันดีต้องหมดเลย
ไม่ไม่ถูกจะบอกถึงท้ายเกมมันยิงคนไม่ค่อยเข้า ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้พี่พี่พี่ลองเล่นดูดิ
อ่า โอเค
ไม่ไม่พี่จ๋าลองเล่นดูดิ
ได้ได้ได้ โอ้โห เลสโซนจ๋า รักกันมากเลยนะจ๊ะ
เออ
ถ้ารักกันขนาดนี้ขอวงต่อไปอยู่ที่ อื้อหือ พูดไม่ทันจบ มันก็ไปจบอยู่ที่ตรงนู้นไปแล้ววง
ผู้ชาย
ยิงใครอ่ะ คนเหรอ
ก็ตกใจเลย
อ้าว เฮดช็อต
ตกใจอ่ะซูมไปเห็นอะไรกระโดดเข้ากล้องมาดิ
อยู่นอกระเบียงนี้เราจะตายไหม ถ้าดรอปตกใส่
ตาย ตายดิเด็ดแต่ก็ตาย
ดีล่ะ
เฮ้ย มีคน
อืม
สองคน
หลังไอ้นั่นดาว จ๋าเจ้า
จอยวอโอเค โอเค จอละ ดาว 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 ดาวคนหนึ่ง สวย ส้ม มันตายแล้ว มันตายแล้ว ไม่รู้ว่าคนที่ตาย ส้มยิงตายหรือ มันตายเอง กระทะ
วิ่งไปวงวิ่งไป
โอเค
มันว่ะ ว่ะ
เยสเอเคนี่โอ้อีกมังกรเอ้ย
โอ้ย โอ้ย ใจเย็น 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 ไหนอะ
พี่โจพี่เอ้ยพี่จ๋าโชว์ลากหัวหน่อยดิ ลากหัวโชว์หน่อยจ๋า
เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> พี่ขอหลบก่อน ข้างหน้าส้ม
ข้างหน้าส้มนี่แหละ
พี่พี่ระวัง
อุ๊ย ระเบิด ระเบิด โอ้โห มันคว้างจังเลยนะเอานี่ โอ้ลากไม่ขึ้น
รถ ผมไม่รู้น่ะลีลาเยอะอะ ยิงดีๆก็ไม่ยิงลีลาเยอะ
ลากไม่ขึ้น ลากไม่ขึ้นข้างหน้ายังมีอีกนะข้างหน้ามีอีกนะ ยังไงลงเขามาแล้ว เฮ้ย
ไปเปิดรอบ
หลบก่อนหลบหน่อยหลบหน่อยหลบไปสไลด์ด้วยนะโอ้โหสเก็ตสไลด์ ล้ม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  เอ้า ชนะ แบบสิวเสียด
จ๋ารักเลยอ่ะ นี่ยิงตั้งนาน คือ อาร์ตคิว
อะไรอ่ะ
หน่อย damage อะ
เลย
ก็ยิงทีเดียวมันก็ตายเองอะดู damage ดิแค่เก้าร้อยได้ทั้งเจ็ด kill
มาที่สุดในโลก
เอาก็มันไปเองบัดอะ